สวัสดีครับผมบ่าวอุบลมักจกนะครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหน้างานบ่าวอุบลครับ กับ งาน บุกเบิกทางถนนเส้นใหม่ เพื่อเป็นถนนทดแทน ของงานกรมชลนะครับ ของอ่างคลองโพของจังหวัดระยองนะพี่น้องที่บ่าวอุบลทำอยู่นะครับ หลายคนติดตามบ่าวอุบลอยากรู้ อยากทราบอยากเห็นว่า บ่าวอุบลเฮ็ดหยังอยู่นะสภาพหน้างานนะเฮ็ดหยังเฮ็ดจังไดนะครับอ่านงานจังได วางแผนจังไดหน้างานคืบหน้าไปจังไดแล้ว มาติดตามบ่าวอุบลเบิ่งครับผมว่า บ่าวอุบลเฮ็ดหยังแล้วก็จะอธิบายให้พี่น้องได้ฟังกันครับมา ก่อนอื่นนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดภาพและเสียงบ่ ชัดเจนก็ต้องขออภัยนะครับผม อ่ะเริ่มต้นครับผมนี่คือ ถนนเส้นใหม่คือถนนทดแทนที่สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนให้ชาวบ้านสัญจรเพราะว่าถนนเส้นเก่า ถูกเว้นขึ้นไปแล้วนะครับอนาคตก็ จะกลายเป็นอ่างและถูกน้ำท่วมนะครับผม เส้นนี้ก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนครับ บ่มีหมายเลขถนนนะครับเป็นถนนรอบอ่างเฉยๆนะครับ สภาพหน้างานมื้อนี้ค่อนข้างจะเละจักหน่อยเนื่องว่าเมื่อวานฝนตก มื้อนี้ก็อึมครึมแต่เช้านะครับเพราะว่ามีพายุเข้า น่าจะติดต่อกันหลายมื้อนะครับเป็นเดือนพฤษภานะครับพ.ศ. 2567นะครับ หน้างานบ่าวอุบลครับผม หลังจาก อยู่คุกคีในอ่าง ค่อนข้างจะ บ่มีหยังให้เฮ็ดแล้วนะครับ ก็มีอยู่งานให้เฮ็ดนะแต่ หน้างานนี้เขาต้องการโตบ่าวอุบลนะครับต้องการรถ บ่าวอุบลก็เลยได้รับหน้าที่มานะครับ มาเบิ่งว่า งานถนนปั้นใหม่เป็นอย่างไรพี่น้อง แรกๆก็จะเป็นสภาพพื้น เขาธรรมชาตินะครับมองออกบ่พี่น้อง ถ้าเกิดยังบ่เคลียร์ดิ่งมันก็จะเป็นภูเขาธรรมชาตินะครับ นี่ถูกการวางแนวให้แนวเป็นถนนไปแล้วก็ใช้รถแม็คโครเคลียร์ลิงเคลียร์ลิงก็หมายถึงว่าเก่าส่วนที่เป็น วัสดุที่ใช้งานบ่ได้เนาะว่าจะเป็นหน้าดินที่ปนรากไม้หรือว่า หญ้าต้นไม้ตีออกให้เป็นรูปร่างพร้อมที่จะปั้นถนนขึ้นมาใหม่เนาะ เมื่อผ่านขั้นตอนนั้นก็ ทำการให้ระดับแล้วก็เช็คว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำ ตรงไหนสูงก็ทำการ คัดออกคัดหมายถึงว่าขุดออกนะครับผม ถ้าเป็นงานถนนก็จะเรียกคัดออก งานคัด งานปีนถ้าหลักใดปีนหมายถึงว่าหลักไหนปีนหมายถึงหลักที่ต้องเสริมนะพี่น้องเขาก็เอา ดินส่วนที่คัดออกไปถมในส่วนที่ต่ำสุดนะครับ ว่าง่ายๆคือเอาหม่องสูงไปไว้หม่องต่ำนั่นแหละพี่น้องให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ขั้นตอนการใช้วัสดุในโตนะครับบ่คือถนนที่สร้างแล้ว ถ้าเป็นถนนที่สร้างแล้วเนาะ จะทำการขยายไหลหรือว่าเพิ่มขนาดถนน วัสดุที่จะนำมาสร้างก็ค่อนข้างจะ หายาก หรือจะต้องทำการซื้อนะครับ เพื่อจะ ขนมาก่อสร้างนั่นเองครับผม แต่นี่เป็นถนนสร้างใหม่ปั้นใหม่บุกเบิกนะครับ ก็จะมีการใส่วัสดุในโตเอง วัสดุก็คือดินหินทรายอย่างพวกนี้ครับ ลูกรังนะครับ หินต้องซื้อครับทรายต้องซื้อครับพี่น้อง แต่หินนี่หมายถึงหินคุกนะครับ ที่จะเอามาทำมาสั้นผิวยางมะตอยนะพี่น้อง แล้วลูกรังนี่หาในโตเนี่ยครับ อาศัย ชักลอกจากด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นศัพท์ที่เขาเอิ่นกันกาเอิ่นว่าอย่างก็ ไซเบโรนะเขาเอิ่นกันว่าไซเบโรความหมาย ก็น่าจะหมายถึงว่าการชักดึง ดินขึ้นมาเพื่อใช้เป็นงานเป็นผิวก่อสร้างไม่ต้องขนนั่นแหละพี่น้องเนาะชักไล่ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเฮากะ ขุด ข้างๆขึ้นมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าถนนบ้านไม้แน่นอนว่าต้องมีร่องน้ำนะครับ ไหลถนนต้องมีร่องน้ำต้องมี หาปันไม้ ชักไกลได้ก็ชักเลยนะครับ เพราะว่า อนาคตหาเขาชักร่องน้ำใกล้ หากน้ำหลากน้ำไหลมันก็จะกัดผิวถนนของเฮาเองนะครับ นี่คือเอิ้นว่า ร่างวี่หรือว่า ไหลถนนนั่นแหละพี่น้องที่บ่าวอุบลเฮ็ดคลิปสอนไปว่า วิธีแทงแทงยังไงก็จะเป็นออกมาลักษณะนี้เนาะรางวีครับผม อาจจะดูไม่สวยนะครับ เพราะว่า เขาต้องการดิน เขายังไม่ต้องการสวยนะครับ หากดินขาดเขาก็ อาศัยเกาเพิ่มได้ครับ นี่บ่าวอุบลเกาเพิ่มมันก็เลยดูเหมือน ไม่เป็น รูปร่างลักษณะเท่าไหร่นะเหมือนแหว่งเหมือนนะเพราะว่าถูกสร้างให้เกาขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลังได้พี่น้อง มัน แก้ไขได้ทีหลังยังไงก็ต้องขูดต้องเขี่ยอีกนะครับ ตามต่อครับพี่น้องนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งลักษณะรางวีเป็นอย่างไรนะพี่น้องเขาคือเอิ่นว่ารางวีเนาะ นี่ครับ เห็นปะ มันจะคล้ายๆตัววีตัดลงมาแล้วก็เป็นไหลถนนขึ้นไปจริงๆครับ ต่อไปก็จะเป็นงานลูกรังแล้วก็หินคุก อีกโดนครับ ถนนเส้นนี้เฮ็ดบ่ยากแล้วก็เฮ็ดบ่ง่ายครับ ก่อนอื่นต้องวางท่อก่อนนะครับ จุดใดที่ต่ำ ยกเช่นตรงนี้ครับพี่น้อง เป็นจุดที่ น้ำไหลผ่านโดยธรรมชาติแล้วเนาะ ต้องทำการวางท่อก่อนนะครับ แต่วางท่อเขาก็ต้องถมดินให้มีเนื้อดินก่อนเขาจึงขุดวางแม่นบ่ ถ้าขุดวาง โดยวางท่อก่อนแล้วเอาดินมาถมทีหลังเนี่ยมันยาก เสี่ยงที่จะท่อจะเคลื่อนหรือแนวท่ออาจจะขยับได้เนาะพี่น้อง ลักษณะก็เป็นจังซี่ครับเดี๋ยวจะมีงานวางท่อเดี๋ยวบ่าวอุบลกันจะนำเทคนิคการ วางท่อขุดวางท่ออย่างสี่มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องรับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปอื่นๆที่บ่าวอุบลจะนำมาสร้าง นำมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับที่อยากจะบอกจะคุยนะติดตามไปด้วยกันครับพี่น้องกับงานก่อสร้างถนนบุกเบิก บางคนก็ยังบ่เคยเห็นว่าการสร้างถนนบุกเบิกใหม่เป็นจังได งานถนนเป็นจังไดแม็คโครทำงานเกี่ยวกับถนนมี การเฮ็ดจังไดแน่นะครับมีเทคนิคหยังเกี่ยวกับการทำงานถนนบ้างก็ฝากพี่น้องติดตามบ่าวอุบลในเด้อครับ พูดติดๆครับด่างกะฟังชัดแน่บ่ชัดแน่ก็ต้องขออภัยครับบ่าวอุบล เว้าจ๋ายังบ่เก่งก็ขอบคุณครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบลนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ขออนุญาตอำลากันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง